สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนผู้ติดตามเพจศิษย์หลวงปู่คำมี วันนี้ผมเจี๊ยบปืนใหญ่ จะมานำเรื่องราวของลูกศิษย์หลวงปู่คำมีวัดถ้ำคูหาสวรรค์อีกหนึ่งรูป ที่ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดถ้ำคูหาสวรรค์ พระอาจารย์เวียงซึ่งเป็นที่รู้จักของบรรดาลูกศิษย์สายหลวงปู่คำมี เพราะเคยเห็นพระอาจารย์เวียงปฏิบัติดูแลหลวงปู่ตั้งแต่สมัยพระอาจารย์เวียงยังเป็นเณร ผมมีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็ได้สอบถาม มีหลายๆเรื่องราวที่ท่านเล่าด้วยความศรัทธาที่มีต่อองค์ของพระอาจารย์สำหรับวันนี้ผมจะนำประวัติของพระอาจารย์เวียงว่าเป็นมาอย่างไรท่านถึงได้มีโอกาสมาปฏิบัติรับใช้หลวงปู่คำมี เดิมเลยพระอาจารย์เวียงท่านเล่าว่า พื้นเพของท่านเป็นคนจังหวัดอุดรธานี แต่เนื่องด้วยสมัยก่อนเนี่ยได้ติดตามพ่อแม่ ย้ายถิ่นฐานในการทำมาหากินไปเรื่อยๆ จนไปอยู่ที่จังหวัดหนองคาย ขณะนั้นท่านมีอายุได้ประมาณ สิบสี่ ปี ท่านก็มีความฝักใฝ่ในทางธรรม จึงเข้าบวชเป็นสามเณรที่วัดโพชัยจังหวัดหนองคาย ต่อมาเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ท่านมีอายุ สิบหก ปี เพื่อนๆเณรที่บวชอยู่ในวัดโพชัยรุ่นราวคราวเดียวกับท่านก็มีหลายองค์ และในครั้งนั้นเองซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงของท่านครั้งใหญ่ ก็คือในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ยทางวัดพระพุทธบาทได้มีงานประจำปี มีงานพุทธาภิเษกวัตถุมงคลครั้งใหญ่ โดยทางวัดพระพุทธบาทได้นิมนต์ท่านเจ้าคุณโพชัยและก็พระภิกษุสามเณรมาร่วมงานประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ รูป ครั้งนั้นท่านอยากจะติดตามมาด้วย แต่เนื่องด้วยท่านติดการสอบนักธรรม ท่านจึงไม่สามารถเดินทางมาด้วยได้ เมื่อเสร็จสิ้นงานวัดพระพุทธบาทแล้วเนี่ย เพื่อนๆสามเณรที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน ได้รับแจกเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมี และยังมีใบโบชัวซึ่งเขียนประวัติหลวงปู่คำมีสั้นๆย่อๆไปอวดกันแล้วก็ไปอ่านให้ฟังที่วัดโพชัย ตอนนั้นพระอาจารย์เวียงท่านมีความ อยาก เห็นแล้วก็อยากเจอ เพราะเพื่อนๆบางรูปที่ได้มาสัมผัสกับหลวงปู่คำมีได้นำไปเล่าว่า เขามีโอกาสเขาโชคดีที่ได้พบกับ พระภิกษุผู้วิเศษและก็ใจดี ท่านได้เป่ากระหม่อมให้กับสามเณรหลายๆรูปที่มาร่วมงาน เมื่อ เพื่อนๆซึ่งอยู่ในวัยเด็ก ด้วยกันมาเล่า สู่กันฟังท่านก็มีความรู้สึกว่าอยากจะมาพบอยากจะมากราบหลวงปู่คำมีมาก จนเมื่อท่านตัดสินใจแล้วว่า ท่านอยากจะมา จริงๆ ท่านก็เลยเข้าไปกราบลา เจ้าคุณโพชัยเพื่อจะออกเดินทางมาจังหวัดลพบุรี ครั้งเมื่อท่านเดินทางมาถึงแล้วท่านก็ได้เข้าไปพบหลวงปู่คำมีที่วัดถ้ำขวาสวรรค์สมัยนั้นซึ่ง ยังเป็นป่าเขาแล้วก็มีความสงบ วิเวก แต่มีผู้คนมากราบไหว้ไม่ขาดสายหลวงปู่คำมีก็อยู่ในช่วงที่ท่านเริ่มชราภาพมากแล้วหลวงปู่คำมีจึงรับท่านไว้ให้ช่วยปฏิบัติดูแลและก็เป็นผู้ จดไดอารี่ในงานต่างๆให้ท่าน เป็นผู้ร่วมไปในงานพุทธาภิเษกครั้งต่างๆด้วย หลวงปู่ ท่านมีความเมตตา กับพระอาจารย์เวียงมากคล้ายๆกับถูกชะตา หลังจากที่ พระอาจารย์เวียงได้ปฏิบัติดูแลหลวงปู่คำมี สักระยะหนึ่ง และได้ติดตามรับใช้ จนเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ หลวงปู่ท่านก็ได้มรณภาพลง ตอนนั้นพระอาจารย์เวียงท่านเป็นพระภิกษุแล้วหลวงปู่คำมีท่านก็เป็น พระอุปัชฌาย์ บวช ให้พระอาจารย์เวียงเอง เกี่ยวกับเรื่องสรีระซึ่งได้เก็บรักษาไว้ เป็นวิหารเล็กๆบริเวณหน้าถ้ำของหลวงปู่ตอนนั้นยังไม่มีวิหาร ที่เก็บสรีระของหลวงปู่ปัจจุบันนี้พระอาจารย์เวียงก็มีหน้าที่คอย ดูแล สรีระของหลวงปู่คำมีซึ่งประดิษฐานไว้ตรงหน้าถ้ำนั่นเองช่วงเวลาที่ ท่านได้ดูแลสรีระนี่เองท่านมีความคิด อยากจะสร้างวิหารให้หลวงปู่ท่านก็เลยไปชักชวนโยมพี่ของท่าน มาช่วยกันสร้าง โดยการบอกบุญเล็กๆน้อยๆแก่ลูกศิษย์หลวงปู่คำมี ที่ยังศรัทธาท่านอยู่ ท่านได้ขึ้นไปออกเหล็ก ที่บนหลังคาด้วยตัวท่านเองโดยมีโยมพี่ของท่านซึ่งเป็นนายช่าง มาช่วยแล้วก็มีลูกมืออีกสองคน และระหว่างปี สองพัน ห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นี่เอง ท่านได้ระลึกถึงคำของหลวงปู่คำมี ในขณะที่หลวงปู่คำมียังมีชีวิตอยู่เนี่ย หลวงปู่คำมีเคยพูดให้พระอาจารย์เวียงฟังว่า อาจารย์เลืองเขาก็มีดีนะ ตอนนั้นหลวงปู่คำมีใช้คำว่าอาจารย์เลือง เมื่อช่วงเวลาที่ท่านเป็นพระภิกษุหนุ่มอยู่องค์เดียวขณะนั้น ท่านก็มีความรู้สึก อยากจะไปกราบหลวงปู่เลืองเขาสามยอด ท่านได้สอบถามชาวบ้านแถวนั้นก็บอกว่า หลวงปู่เลืองเนี่ยหรืออาจารย์เลือง ที่หลวงปู่คำมีเคยพูดถึงเนี่ยอยู่บนยอดเขา ท่านได้ชักชวนชาวบ้านไปเป็นเพื่อนกับท่าน ตอนนั้นท่านบอกว่าหลวงปู่เลืองอยู่บนยอดเขาอยู่ก็ขึ้นไปยาก เมื่อท่านเข้าไปพบหลวงปู่เลือง ท่านก็เข้าไปกราบนมัสการ หลวงปู่เลืองก็ได้ถามท่านว่ามาจากไหน พระอาจารย์เวียงบอกว่าเมื่อท่านบอกหลวงปู่เลืองว่าท่านมาจากวัดถ้ำคูหาสวรรค์ หลวงปู่เลืองก็รู้ได้ทันทีว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่คำมี ตอนนั้นพระอาจารย์เวียงบอกว่าท่านได้รู้กิตติศัพท์ของหลวงปู่เลืองเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ท่านตั้งใจเพื่อจะไปขอโชคลาภกับหลวงปู่เลืองจริงๆ หลวงปู่เลืองท่านได้พูดกับพระอาจารย์เวียงว่าไม่ต้องมาขอฉันหรอก เดี๋ยวฉันจะบอกวิธีให้ แล้วท่านก็ไปทำเอาเอง ในการสนทนากันมีเรื่องราวต่างๆ แต่มีข้อความบางตอนที่หลวงปู่เลืองท่านพูดถึงหลวงปู่คำมีว่า หลวงปู่คำมีท่านสวดมนต์เก่ง ขณะที่ฉันเดินผ่านมา ฉันเคยเข้าไปสนทนาธรรมกับท่าน ท่านได้ชักชวนให้ฉันร่วมสวดมนต์ทำวัดเย็นด้วยกัน นี่ก็เป็นเพียงคำกล่าวสั้นๆของหลวงปู่เลืองที่พูดถึงหลวงปู่คำมี ซึ่งพระอาจารย์เวียงได้รับฟังจากปากหลวงปู่เลือง สำหรับหลวงปู่เลืองนั้นก็คงไม่ต้องพูดถึงเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภ ท่านมีความเข้มขลังเป็นอย่างมาก ผมมีเรื่องราวหลายๆเรื่องเกี่ยวกับหลวงปู่เลือง แต่เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปเล่าเกี่ยวกับเรื่องรุ่นพี่ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงปู่เลืองเนี่ย ผมขอเล่าต่อเกี่ยวกับเรื่องพระอาจารย์เวียงก่อน หลังจากที่พระอาจารย์เวียงท่านได้รับคำแนะนำจากหลวงปู่เลืองให้มาปฏิบัติทำตามวิธีที่ท่านบอก แล้วหลวงปู่เลืองก็บอกว่าขอให้การสร้างวิหารหลวงปู่เนี่ยสำเร็จ ถ้าติดขัดอะไรเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติก็มาหาฉันได้ ครั้นพระอาจารย์เวียงท่านได้ลงมาจากเขาสามยอด กลางคืนท่านก็ลองปฏิบัติตามวิธีของหลวงปู่เลือง ขณะท่านตั้งจิตจนมั่นแล้ว ก็เกิดเหตุอัศจรรย์ ท่านก็เห็นเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภในนิมิต ท่านจดจำได้อย่างแม่นยำแล้วท่านก็เลยถอนสมาธิออกแต่ด้วยเหตุที่ว่าท่านไม่มีความมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านทำและท่านเห็นน่ะมันจะเป็นจริงไหมท่านก็เลยย้อนกลับไปหาหลวงปู่เรืองอีกครั้งแต่สิ่งที่ท่านจะถามหลวงปู่เรืองเนี่ยท่านยังไม่ได้ถามหลวงปู่เรืองกลับเล่าให้ท่านฟังก่อนเมื่อคืนเนี่ยฉันฝันว่ามีคนมาขายยาให้ฉันแล้วฉันน่ะซื้อยาเขาห้าสิบบาทเมื่อมีเลขคำว่าห้าสิบบาทขึ้นมาเนี่ยพระอาจารย์เวียงถึงกับสะดุ้งเพราะว่ามันเป็นเลขที่เกิดจากนิมิตขณะที่ปฏิบัติตามขั้นตอนของหลวงปู่เรืองพระอาจารย์เวียงถึงกับดีใจมากแล้วเมื่อท่านกลับลงมาท่านก็นำเลขมงคลเนี้ยให้ลูกศิษย์ทำให้ท่านมีโชคลาภมาสร้างวิหารที่เก็บสรีระของหลวงปู่คำมีหลังปัจจุบันตลอดเวลาสามปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระอาจารย์เวียงท่านบอกว่าท่านขึ้นไปกราบนมัสการหลวงปู่เรืองหลายครั้งจนเมื่อมีชาวบ้านเริ่มรู้จากหลวงปู่เรืองมากขึ้นพระอาจารย์เวียงท่านก็เลยไม่ค่อยได้ขึ้นไปสำหรับเรื่องโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขเนี่ยไม่ใช่ว่าหลวงปู่เรืองหรือพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงอภิญญาต่างๆจะสามารถบันดาลให้แก่ลูกศิษย์ได้ทุกคนเพราะว่าต้องขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของบุคคลผู้นั้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมผมเคยไปเช่าวัตถุมูลของท่านสายสินผู้เฒ่าสมาชิกเพจหลวงปู่คำมีนี่แหละซึ่งท่านมีอายุมากพอสมควรผมได้โทรไปคุยกับท่านผมซื้อเชือกคาดของหลวงปู่คำมีจากท่านนี่แหละท่านก็กรุณาเล่าให้ผมฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยท่านมาค้างที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ประจำท่านรู้จักทั้งหลวงพ่อสิริท่านรู้จักทั้งหลวงพ่อจุนท่านรู้จักทั้งหลวงพ่อบุญมีวัดถ้ำท่านรู้จักทุกองค์แล้วท่านชอบไปนอนกับหลวงพ่อสิริท่านบอกว่าเชือกคาดที่ผมเช่ามาเนี่ยอย่าไปคล้องหรืออย่าไปคาดพร้อมกับเขี้ยวงาต่างๆเพราะเป็นของที่กันและแก้ซึ่งกันและกันถ้าเราคล้องเขี้ยวงาแล้วก็คาดเชือกคาดด้วยจะมีอาการปวดหัวเพราะวัตถุทั้งสองอย่างเนี่ยจะออกฤทธิ์ต้านกันและนอกจากนั้นท่านยังเล่าให้ฟังว่าคนสมัยเก่ายุคท่านเนี่ยถ้าคนไหนมีโชคมีลาภหลวงปู่คำมีเนี่ย จะหยิบมือ ของบุคคลผู้นั้นมาเขียนเลขให้บนฝ่ามือ นี่ก็เป็นคำบอกเล่าจากผู้ที่เคยสัมผัส และก็ทันยุคของหลวงปู่คำมี ส่วนในเรื่องโชคลาภ ที่จะบังเกิดกับลูกศิษย์ของหลวงปู่เรืองนี่ก็เหมือนกัน ผมก็ได้รับฟังจากพี่ นพดลกำปั่นทองนะครับสมาชิกเพจของหลวงปู่คำมีแล้วก็เป็น ผู้นิยมสะสม วัตถุมงคลของหลวงปู่เรืองท่านบอกว่าท่าน ศรัทธาหลวงปู่เรืองมากเพราะว่า พี่เขามีประสบการณ์เกี่ยวกับโชคลาภ ที่เกิดจาก หลวงปู่เรืองคือเรื่องมันมีอยู่ว่าผมเนี่ยไปเช่าวัตถุมงคลของหลวงปู่คำมีกับพี่นพดล ตอนนั้นที่ สนามยิงปืนพลปอนี่แหละ ก็ไปนั่งคุยกันเสร็จแล้วผมก็เช่าวัตถุมงคลของ หลวงปู่คำมีมาผมก็ถามท่านว่าเอาแล้วพี่ไม่เก็บไว้บ้างเหรอพี่ก็บอกว่าเออ พี่ก็เช่ามาแล้วก็มีใครศรัทธาก็ให้บูชาต่อแต่จริงๆแล้วพี่ศรัทธาหลวงปู่เรืองผมก็เลยถามว่าพี่มีประสบการณ์กับหลวงปู่เรืองใช่ไหมพี่นพดลบอกพี่มีประสบการณ์กับหลวงปู่เรืองตรงๆเลยสองครั้งเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภนี่แหละสมัยพี่เป็นสิบตรีใหม่ๆเนี่ยพี่ก็ขึ้นไปกราบหลวงปู่เรืองตลอด แทบจะ ทุกอาทิตย์หรือว่าเว้นอาทิตย์เลย บนยอดเขาอ่ะพี่ไปกราบหลายปี ก็ไม่มีอะไร จนอยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่พี่นพดลเนี่ย นำอาหารไปถวายแล้วก็ก้มลงกราบพอเงยหน้ามาก็เจอกับสายตาหลวงปู่เรืองกำลังจ้องอยู่ แล้วก็ชี้มือไปด้านหลัง บอกว่านั่นโชคลาภของเองอยู่นั่นพี่นพดลก็หันหลังกลับไปดู มันเป็นป้ายประกาศอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แล้วมีตัวเลขอยู่หลวงปู่ท่านชี้มือไปแล้วก็บอกว่า โชคลาภของเองอยู่นั่นพี่นพดล ไม่ได้คิดอะไรมากเลย กลับลงมาจากเขาก็ ทั้งลอตเตอรี่ทั้งหวยใต้ดิน วันนั้นพี่นพดลบอก เจี๊ยบ พี่เกือบตั้งหลักได้เลย พี่ถูกหวยหกหลักกันแล้วกันแกบอกกับผมอย่างนั้น นั่นคือครั้งแรกที่พี่นพดลท่านมีโชคลาภกับหลวงปู่เรือง ส่วนครั้งที่สองนี่ก็ผ่านมาอีกหลายปีมากเลยท่านก็ยังปฏิบัติตนเหมือนเดิมคือ มีเวลาว่างก็จะนำภัตตาหารเนี่ยไปถวายหลวงปู่เรืองตลอด จน แกติดจ่าแล้วตอนนั้นแกบอกผมว่าพี่ติดจ่าแล้วพี่จะแต่งงานแล้วพี่มีแฟน วันที่ก่อนกำหนดแต่งงานพี่ก็เลยพาแฟนพี่ไปกราบหลวงปู่ขณะที่ไปกราบเสร็จแล้วหลวงปู่เรืองก็นั่งสนทนาหลวงปู่เรืองก็ ถามมาว่าแล้วจะแต่งวันไหนพี่นพดลเลยบอกว่าแต่งวันที่ยี่สิบเก้า ปกติไปทุกครั้งท่านก็จะไม่พูดเยอะท่านก็จะนั่งเฉยๆนิ่งๆแต่ครั้งนั้นหลวงปู่บอกว่า อย่าลืมเอาเลขนี้ไปซื้อหวยนะ ถูกแล้วเอามาหารสองด้วย แล้วก็หัวเราะ ขณะที่ไปกราบอยู่ด้วยนะมีสาวมินิแบร์อีกหนึ่งคนซึ่งต่างคนต่างมานะแต่ว่าไปอยู่ในร่วมเหตุการณ์ด้วย ก็มีคนรับฟังอยู่สามคน ขณะที่เดินลงจากเขาเนี่ย เดินคุยกันมา ทั้งสามคนน่ะทั้งแฟนพี่นพดลด้วยแล้วก็มีสาวมินิแบร์อีกคน พี่นพดลก็สงสัยมากว่าเอ๊ะ เอาเลขสองเก้าเนี่ย หลวงปู่บอกให้ไปซื้อหวย ถ้าถูกให้หารครึ่งด้วย ทีนี้ พี่นพดลก็คิดไปคิดมาว่าเลขยี่สิบเก้าเนี่ยหารครึ่งเนี่ยมันก็ไม่รู้จะหารยังไง แกก็เลยกลับไปเลขเก้าสอง แล้วก็หารครึ่งมันก็ได้เลขสี่หก งวดนั้นแกก็เลยซื้อ สองเก้าแล้วก็สี่หก มันเป็นอัศจรรย์นะครับพี่นพดลถูกทั้ง บนและก็ทั้งล่างทั้งสองเลขเลย นี่ก็คือความทรงจำที่ ประสบการณ์ของพี่นพดลกำปั่นทองสำหรับ เซียนพระที่อยู่ลพบุรีหรือคนที่อยู่ลพบุรีถ้ารู้จักพี่นพดลกำปั่นทองนะลองถามดูลองให้เขาเล่าให้ฟัง เขาเล่าให้ผมฟังมาอย่างนี้เลย สำหรับตัวผมเองก็เคยมีครั้งหนึ่ง ตอนนั้นผม ขับมอเตอร์ไซค์ไปที่ ตลาดพระเครื่อง ด้านในตลาดสดสระแก้วเนี่ย ผมไปที่แผงลุงมนสระแก้ว ถ้าคนเก่าจะต้องรู้จักนะลุงมน สระแก้ว มีแผงไม่กี่แผงในตลาดสดสระแก้วเนี่ย ปรากฏว่าพอผมไปจอดมอเตอร์ไซค์ปั๊บเดินเข้าไปลุงมนบอกกับผมเลยว่าเจี๊ยบ หลวงปู่เรืองท่าน เสียแล้วมรณภาพแล้วผมบอก จะเสียได้ไงลุงผมเพิ่งไปกราบหลวงปู่มาเมื่อวานเนี้ย ปรากฏว่าลุงมนบอกเอ้ยเมื่อเช้านี่มีคนมาบอกว่าหลวงปู่เรืองเสียแล้ว ผมบอกไม่ใช่ไม่ใช่ผมเพิ่งไปกราบมาหลวงปู่แข็งแรง สรุปแล้วตกลงกันไม่ได้ผมก็เลยโทรศัพท์ ไปหาลูกศิษย์หลวงปู่เรืองซึ่งอยู่บนเขาอะ ซึ่งชื่อน้องฤทธิ์นะน้องฤทธิ์เนี่ยอยู่ปฏิบัติหลวงปู่เรืองขณะนั้นเนี่ยคอยป้อนกล้วยคอยป้อนข้าวหลวงปู่เรืองอยู่ ผมก็โทรไป ถามบอกฤทธิ์ หลวงปู่ เขาว่าหลวงปู่เสียแล้วจริงป่ะไหมจริงไหม ฤทธิ์บอกไม่ใช่พี่ผมป้อนกล้วยให้หลวงปู่เนี่ย ผมก็เลยบอกลุงมนว่าหลวงปู่ไม่ได้มรณะหลวงปู่ยังอยู่ แต่ตอนเนี้ย ลุงมาบอกว่าหลวงปู่มรณะเนี่ยคอยดูนะหวยจะออกอายุหลวงปู่เรืองเลย ซึ่งตอนนั้นหลวงปู่เรืองน่าจะอายุประมาณเก้าสิบแปดปี งวดนั้นหวยออกศูนย์เก้าแปดจริงๆอันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมเจอกับตัวเองนะอันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเพื่อประกอบเรื่องว่า พระเกจิอาจารย์เนี่ยที่ท่านสำเร็จเนี่ย ท่านให้โชคให้ลาภได้ แต่คนที่จะรับโชครับลาภเนี่ย ก็ต้อง ถึงคราวหรือว่าถึงตอนที่จะมีโชคมีลาภจริงๆไม่ใช่ว่าจะมีโชคมีลาภมาได้ทุกคน สำหรับวันนี้ก็เรื่องราวเนี่ย ที่ผมเล่ามาเนี่ย ผมรับรองว่าเป็นเรื่องจริง เดี๋ยวมีโอกาสผมจะนำเรื่องราวดีๆของหลวงปู่คำมี มาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบเกี่ยวกับ บุคคลที่เกี่ยวข้อง กับหลวงปู่คำมีในด้านต่างๆไว้แค่นี้ก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ